สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการที่มีคนส่งข้อความตรงกระดิ่งนะครับของ Facebook แจ้งเตือนมาให้เราในรูปแบบโปรไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของสัญลักษณ์รูปภาพ แล้วโดยใช้เพจที่อ้างอิงว่าเรานะครับเป็นเจ้าของ Facebook มาจาก Meta เป็นตัวแทนของ Meta Business Suite บ้าง เป็นตัวแทนของMeta Verify บ้าง โน่นนี่นั่นนะครับ และก็มีโลโก้อาจจะเป็นติ๊กถูกนะครับ สีฟ้าสีเขียว สีส้มนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นวงกลมสีส้มนะครับ แล้วก็มีรูปธงเหมือนกับเพจนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่เป็นเพจที่ส่งมาหาผมนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ สิ่งเหล่านี้คือเป็นสแปมนะครับ เป็นสแปมเพื่อที่จะมาล้วงความลับหรือข้อมูลของเรา หากเราไปแตะหรือไปกรอกข้อมูลในลิงก์ที่เขาแปะมาให้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าเข้าไปกรอกข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเด็ดขาด เพราะนะครับ Facebook ไม่ได้มีนโยบายให้ส่งข้อความทางกระดิ่ง หรือทางกล่องข้อความมาหาครีเอเตอร์นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับได้รับข้อความบนกระดิ่งนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกับว่าเป็นการแจ้งเตือนจาก Facebook นะครับ Opportunity นะครับ for successfully free verify badge นั่นก็คือหมายความว่านะครับ คือเขาจะเอานะครับเครื่องหมายถูกไอ้ติ๊กถูกนะครับของ Facebook นี่มาให้เราใช้ฟรีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Facebook ไม่ได้มีนโยบายนะครับการแจ้งเตือนผ่านนะครับกระดิ่งแบบนี้เด็ดขาดนะครับ สิ่งที่เขาจะแจ้งเรานั่นก็คือตรงการสร้างรายได้นะครับ หรือถ้าเราผิดกฎก็จะอยู่ตรงคำว่ากล่องข้อความและการสนับสนุน หรือการแนะนำเพจเท่านั้น และการสร้างรายได้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีการแจ้งเตือนลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพจนี้นะครับ ที่แจ้งเตือนมาให้ผมบอกว่านะครับ ยินดีมากเลย เราจะขอเสนอให้คุณนะครับ ได้ใช้เครื่องหมายถูกฟรีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือรายละเอียด ถ้าคุณต้องการอยากจะใช้นะครับ ก็อย่าคิดนาน เห็นไหมครับ should take no longer than 24 hour นะครับ ให้ติ๊กตามนี้เลยครับ ลิงก์ที่เขาให้มานะครับ บอกได้เลยนะครับ อย่าไปกดอะไรเด็ดขาด เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ว่าไอตัวที่เขาไอเพจเนี่ยมันคือเพจอะไร <laughs> นะครับนะเห็นไหมครับ กดเข้าไปได้นะครับ ไปดูว่ามันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เพจนี้สร้างขึ้นมาครับ เป็นเพจเกษตรกรรมนะครับ เป็นเพจเกษตร มีผู้ติดตาม 998 คน เดี๋ยวไปดูเนื้อหาโพสต์ต่างๆ ในนี้สิว่าคืออะไรนะครับ ก็จะไปแชร์ไปเอา คลิปของคนอื่นมาใส่นะครับ คลิปต่างประเทศให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับไอตัวโปรไฟล์ที่มันเปลี่ยนบ่อยๆไอพวกนี้คือชอบเปลี่ยนโปรไฟล์บ่อยมาก เวลามันจะส่งโปรไฟล์มาให้เรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อยู่ตลอดเห็นไหมครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนวันที่ 13 มิถุนาเห็นไหมครับ เปลี่ยนวันที่ 13 มิถุนาเนี่ยไอ้เครื่องหมายถูกนี่มันไปทำโลโก้ทำอะไรมาใหม่หมดเลยนะครับ นี่ไอ้ตัวเก่านะนี่วันที่ 27 มีนาคมนะครับ หลายท่านเคยได้รับการแจ้งเตือนลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็น cursor สีส้มนะครับ และมีสัญลักษณ์ตรงกลางสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ และหลายท่านเคยเจอนะครับ เพจพวกนี้มันคือพวกสแปมนะครับ ย้ำเป็นสแปมที่จะมาล้วงข้อมูลของเรา ท่านอย่าไปติ๊ก อย่าไปทำอะไรเด็ดขาด ไม่ต้องไปทำอะไรครับ คือปฏิเสธไปเลย ถ้าไม่ปฏิเสธท่านก็บล็อกมันไปเลยนะครับไอ้เพจพวกนี้เห็นไหมครับ เพจเกษตรกรรมวันที่ 30 พฤศจิกายน 2020 โน่นเห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Facebook เลยนะ เห็นไหมเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือวิธีการเข้าไปดูนะครับ วิธีการเข้าไปดูสร้าง มาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2020 เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้า เราจะบล็อกได้ไหมล็อกบล็อกได้เลยครับเพจพวกนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ไข่ปลา 3 จุดนะครับ กดเข้าไปครับ เนี่ยรายงานโปรไฟล์ รายงานโปรไฟล์ได้ไหมรายงานก็ได้นะครับ ก็คือรายงานให้ Facebook เขาทราบนะครับ ว่าเป็นอะไรใช้คำพูดแสดงเกลียดชังโป๊เปลือยในข้อความรุนแรงคุกคามเดี๋ยวผมจะบอกว่าหลอกลวงหรือต้มตุ๋นเพจปลอมเป็นเพจปลอมก็แล้วกัน นะครับ เป็นเพจเป็นต้มตุ๋นก็แล้วกันเนาะก็ตุ๋นกันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดูครับเนี่ยคุณเลือกเราเลือกเรียบร้อยแล้วตัวแรกนะครับ แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยครับ อันนี้คือรายงานไปแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาบล็อกนะครับ เราบล็อกไอ้เพจพวกนี้มันเยอะนะครับ เดี๋ยวมันก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ คนคนเดียวกันนั่นแหละครับ ทีมงานเดียวกันครับ มันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แน่ใจไหมว่าคุณต้องการบล็อก แน่ใจนะครับ กดคำว่าบล็อกเลย เนี่ยตรงนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ บล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมานะครับพอออกมาตรงนี้นะครับไอ้การแจ้งเตือนของเรายังอยู่ไหมตรงนี้ ยังอยู่นะ ยังอยู่ทีนี้เราก็มาลบออกนะครับ ลบก็ได้ไม่ลบก็ได้นะครับ ลบออกเป็นดีที่สุดนะครับ เห็นไข่ปลา3จุดตรงด้านหลังไหมครับ ตรงนี้นะครับ ลบการแจ้งเตือนนี้ออกนะครับ ลบไปเลยเนี่ยมันก็จะหายนะครับ ฉะนั้นนะครับท่านใดที่ได้รับการแจ้งเตือนหรือข้อความแบบนี้บอกได้เลยนะครับ มันคือสแปมนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อนะครับ มันทำให้เหมือนกับ Facebook ส่งข้อมูลมาให้เรานะครับ แต่ผมบอกแล้วนะครับว่าไอ้ตรงข้อความกระดิ่งตัวนี้ Facebook ไม่มีนโยบายที่จะส่งมาตรงนี้นะครับ มันอยู่ถ้าเราทำผิดกฎหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะส่งมาตรงที่นะครับของข้อความและการสนับสนุน หรือนะครับการสร้างรายได้ หรือ การแนะนำเพจ การแนะนำโปรไฟล์ตรงนั้นนะครับ ก็พึงระวังเอาไว้นะครับ ถ้าใครได้รับการแจ้งเตือนอย่างนี้ ผมก็ทำคลิปไว้หลายๆคลิปนะครับ ว่าให้ระมัดระวังอย่าไปกรอกข้อมูล อย่าไปแตะอะไรทั้งสิ้นนะครับ บล็อกได้ก็บล็อกไปนะครับ ลบข้อความการแจ้งเตือนได้ก็ลบไปนะครับ ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้นดีที่สุดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะมาไม้ไหนกับเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับ